สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 396 ครับ ของเข้านะครับ รอบกลางวันนี้นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเช่นเดิมนะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่ทราบนะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ พอได้ลงทุนนะครับ รอบกลางวันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ มาใหม่ๆนะครับ อีกหนึ่งชุดครับ รายการแรกเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นเนื้อชินโบราณครับ กุเขาสมอแคลงนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ เนื้อชินเก่าครับ หลังลายผ้านะครับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ สมัยโบราณครับ กุเขาสมอแคงนะครับ อายุน่าจะหลายร้อยปีครับ เป็นพระกุแห่งเมืองพิษณุโลกนะครับ สภาพยังสวยนะครับ พิมพ์พระพุทธชินราชครับ กุเขาสมอแคลง มีทั้งเนื้อชินและเนื้อดินนะครับ ประวัติการสร้างนะครับ บางมากครับ และสวยงามนะครับ พระพุทธชินราชครับ เขาสมอแคลงพิษณุโลก เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไขขาวขึ้นเต็มทั้งองค์ครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมกับพระโบราณนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ยกมาให้เหมานะครับ1ชุดก็คัดมาได้แค่นี้นะครับ โดยเฉพาะองค์นี้นะครับ เป็นหัวใจของรายการนี้เลยนะครับ พระหูยานลพบุรีสนิมแดงครับ พิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ สวยงามมากๆครับ พระยอดนิยม พระหูยานลพบุรีเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ องค์นี้สนิมเก่าจัดมากครับ พุทธคุณก็สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ สายพระกรุยอดนิยมนะครับของประเทศไทยนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง ทรงผมนะครับ ทรงตั้งขึ้นนะครับ ตามตำรานะครับ เนื้อตะกั่วเก่าเดิมๆครับ บางจุดก็จะเห็นรอยแตกใยแมงมุมนะครับ สนิมแดงเก่าจัดครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ ตัวจริงสวยมากครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีครับ หลังลายผ้านะครับ ยุคต้นนะครับ สนิมแดงเต็มทั้งองค์ครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่1นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับลำดับที่1พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มครับ ซุ้มครอบแก้วหนาๆใหญ่ๆนะครับ พระบางมากครับ และมีน้ำหนัก องค์นี้หลังเจดีย์นะครับ หลังเจดีย์เอียงนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังครับ หลังเจดีย์เก่า เนื้อที่สวยเดิมๆครับ มาใหม่ล่าสุด พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆ สุดยอดหายากนะครับ หลังเจดีย์เอียงครับ เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จ โบราณครับองค์ที่1ต่อก็ได้องค์ที่2นะครับเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เนื้อแห้งๆธรรมชาติครับลำดับที่2พระสมเด็จ เนื้อสวยเก่าสุดครับ ไม่ควรพลาดนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ พระสมเด็จ เนื้อเก่ามากครับ องค์ที่2ของรายการครับ สวยเดิมตามนี้นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆบางๆนะครับ องค์ที่2ของรายการ ด้านหลังก็สวยงามเดิมๆนะครับไม่มวลสารเยอะครับ พระสมเด็จ สวยมากๆนะครับ องค์ที่2ของรายการพร้อมใช้ครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เนื้อสวยมากครับ พร้อมตลับเก่า ต่อก็กระหนกข้างใหญ่ ต่อก็ได้เหรียญเกจิพื้นที่นะครับนานๆมาทีครับเป็นเหรียญกลมใหญ่ หลวงพ่อทวีวัดโรงช้างจังหวัดพิจิตรครับ ชื่อท่านเป็นมงคลนะครับลาภผลภูลทวีนะครับ สภาพยังสวย งดงามมากครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร เป็นเหรียญสองหน้าครับ เนื้อทองเหลืองกระไหลเงินเก่า ประสบการณ์สูง ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยครับ วัดธรรมศาลานะครับ จังหวัดนครปฐม เจ้าตำรับ ราหูอมจันทร์ครับ หล่อหนาสวยนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลาครับ หน้าเสือหลังยันครับมีห่วงในตัวนะครับ เพื่อสะดวกในการคล้องใช้ครับหล่อติดมาจากกับองค์พระครับ เหรียญหล่อสุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหน้าเสือครับ สุดยอดหายากอีกหนึ่งองค์นะครับ ต้ององค์นี้เลยนะครับ พิมพ์เล็กหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ รูปหล่อโบราณเก่า องค์นี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กสุด รูปหล่อ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ องค์เล็กๆน่ารักนะครับ แต่ประสบการณ์สูงครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อชินเงินนะครับ สุดยอดหายากครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อชินเงินเก่าๆสวยๆ เนื้อจัดมากๆนะครับองค์นี้นะครับ จะมีรอยระเบิดบางจุดครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เก่าสวยสมบูรณ์ครับ สุดยอดหายากนะครับ พระขึ้นกู่น้อยมากครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนื้อชินเงินเก่า ต่อกันด้วยพระ ท่ามะปรางนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเนื้อชินเงินครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร เนื้อสวยงามเดิมๆครับ หลังลายผ้า คาบเก่าสวยเดิมนะครับ นางกำแพงยอดนิยมครับ จังหวัดกำแพงเพชร สวยสมบูรณ์ครับ สภาพนางฟ้านะครับ ต่อไปก็เป็นพระชัย ราชการนะครับ เนื้อทองผสมเก่ามีแต่งเก่าบางจุดครับ พระชัยประจำรัชกาลรุ่นนี้จะมีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนาคนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมเก่า มีแต่งเก่าเดิมๆนะครับ เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองนะครับ เสริมดวงหนุนดวงเพื่อเป็นสิริมงคลรับปีใหม่นี้นะครับ พระชัยประจำรัชกาลครับ สวยสมบูรณ์นะครับ หน้าหวานหน้ายิ้ม มีกระแสแดงนะครับ เนื้อพระนะครับ ติดมาครับ พระแต่งเก่างดงามมากครับ สวยสมบูรณ์ครับ พระชัยประจำรัชกาลนะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมต่อไปก็มาชมพระนางพญาพิษณุโลกครับ อกนูนใหญ่เนื้อเขียว เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พิมพ์อกนูนใหญ่ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งครับ เนื้อสวยเก่าเดิม องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองครับ พระนางพญาเนื้อเขียว เนื้อเทานะครับ องค์นี้เนื้อเทาเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่เช่นกันครับ คาบเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระนางพญาพิษณุโลกสวยแชมป์โลกครับ เป็นองค์ที่สองของรายการนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ มีหน้ามีตาครับ ตามผิวพระก็จะมีขี้ยุงเกาะนะครับ ตามธรรมชาติความเก่าสวย พระนางพญาพิษณุโลก องค์ที่สองนะครับของรายการนะครับ คลิปนี้ครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆหลากหลายรายการนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆยอดนิยมครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม